sabarina đi chụp số phận của con sabarina bài này đi mặc jak ăn hiền đây กำลังมมวนบไปกำลัง <concealed> ม <them> <lide them> ้วนขับ้วนะขับตัโต้เล่นะบ่ตัต้จไปขาห่วอีล่ะขึ้จ้อมาชงโต้คนน่ะป้สามโต้เขาว้่ดสามโต้เ บ้วงบวงตสงบวงโอ้ยพหนับวงซืือตีกเป็นน้ำเจ้าแะละน้องใสหมวกเดียงกันนี่ใส่กระถงของมันอาเปนมาแต่งเจ้าสาวอุ้ยเกือบอยู่ทนั่นเลย

จเจ้าสาวยังแต่งคาะดองสามสิบห้าานไปเนาะถอดไปสิบหกานคำบาทหนึ่งเป็นพรอมอเมอแต่งลองลานสาว เนอของเอือยเมตาและเอืยกับเอ่ยกับเอืยลูกกับลูกลูกหากับลูกนนองนะแม่ฝนเป็นเอืยของเมตาเอยลูกลุงกลังจะเก็บพิธีผู้แข่ ขยัพน้งมา้าัเมาากบ้น้ำอลังมาหับแขกน้ำเลยพ <c oughs> ี่น <c oughs> ้องกระโตจะตังมีเขื่อเสียงอีูได้พี่น้องมแรงมาตังเรียบร้อยเลย งานกันทักแน่เด้พีน้อยจัดคืขึ้นตืได้ไน,น้อะเอาคเปิดเพลงเอชียเยมาเล เห็นแดดออกมาพี่นนองแจ่มแจ๋งออกมาเลยมีแห้งยาวๆต้องตีอมแรงลมเบาบ้างงสามตพี่น้อยเอา่วกันอเดี๋ยวทำรอกแค่กันทยอยมาหลายแล้วแขกเอากัน เริ่มก็มาเริ่มก็มาแล้วร่มกับร่มไม่น้อยลมพัดลมโพเลยเย็นหนาว ย็นอากาศทางลมทางหนาวไปเลยพุ <t empath ic subtitles> <that> ้ยกิ้งอเขาอยากลงสวนหมดแหละทันหนาวเพียงเอที่มาบัตไก่สิบตดไก่กันบัตไก่เฮยื่อเทียมนะเออก็ถือว่าบ้าแต่เมืองอาจำพรนเลำปีรองเนาะเออทางลงวนปล่อยปละเฮาก็ได้มาเป็นโค้ดเป็นเพร่นะ หรือว่าอาทีว่าภายหลังาที่ว่าหาประทานอาหารแ้วเด้อพี่้องเด้อเอตาวปนตื่องการตะกอนพี่น้องเนาะเ็หน่อยมาอนคยพี่น้องเาาแก่้องนาคอยยาเ็บบลังเ็บเอวเนาะเอตาหอนเอวตะกอนพี่น้องเาเอตงนาอาพบ้านนยนพึงกมาได้ทำบันัเอ่ายมเน่าเขาแกงกันเลน้องแนย่อยมาหลายเลย เออเอามีนักลาเอาเต็มที่เองพวันตุยเนอะเอ้าพี่น้องเอ้าผมวันสวยนะผมวันสวยบอกเอ้ยนะอเนกกถือว่าพี่น้องทางปากเข้านะเอ้ยกาเืนใจบ้านซับสูญสั่งนะเออดูด้าเกขึ้นพี่น้องแรงกรพ่งานีเขาเนเรี่องเข้าการถือว่ามันนกันพี่น้อ

ั្ល់ទៅស្លានាន់អាំមាន់ស្ល់ទៅ្នុងច្រឿ្រាគ់ស្រាច់ណិត្លាំមានិះាន់ទៃ្រាខ្លាំមាន់ទៃគ เฮ้ยในรลายโหดเป็นสาวสาวไปหน้าขาวต่อยว่ะมาบเ้าเจ้นึ่งนักธุวมัน Субтитры okay. แกงก็อเป็นกระแสนะแกงออกบ้านเนี่นะลวกแกงแล้วอ้าวห้องมันอยู่ข้างใครดูมันะเอาดีๆนะห้อยห้อยให้มันเข่ากันได้เออโยกเีงว้าทำงนี้เหรฮะ ชีคำคำเดากไปทางนั้นบอก้อยย่านบุมีสีคำอยู่คนว่าร้านไผ่สีคำคำอดากก็อยู่ทางนั้นเลอยว่าเจ้านย่านบุมีสีคำคำอยู่มีไมีไบ่งายย่านแขกมาอยู่ตลอดเลยที่ตะวันก้าวจุ่อไหออกไปกลางนันอยเอ๋ชิลลอยไปบอกมัี่ยมันไทงานแต่ จะมีตะก่นมั้งตะนล่วนนะงายมากมือเลยเจ็ดมสาวจะไดตื่นไปยันปุก้าานี่เราก็มากอืมเมื่อยยเรซุซ่ได้ซื้อสิดุกเสยเลยล่ะดาสิ่งทั้งดาทั้งแกงทั้งลาทั้งลาผมแสบๆน้อกันพีน้องไว้ เนืงัวผัดซานโตพีน้องไอ้ผัดลมนะหานะแสบแสบน้จะแสบดีเดินมาเลยกินนมกันพีน้องเนกันเด้อสำหรับทีนมตาลาพี่น้องพออกระิดหน้าพี่น้องจ้ะสวัสดีสุขสุขคนฝากกกดรก็แซเด้อพี่น้องสวัสดี